สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนทุกการรับชมทุกการติดตามค่ะพี่น้อง ยายวาดไปออกกำลังกายมาค่ะกำลังจะเข้าบ้าน ภาพบรรยากาศก่อน จะเข้าบ้านนะคะพาชมดอกไม้สวยๆค่ะ เฟื่องฟ้าค่ะเฟื่องฟ้า เฟื่องฟ้าสวยๆลมว่อยๆ ลมว่อยๆจังลมว่อยๆบ่จ้ะ ลมค่ะพี่น้องดอกไม้ก็สวยงามค่ะ หน้าทางเข้าหมู่บ้านนะคะเก็บภาพบรรยากาศก่อนนะคะเดี๋ยวจะพาไปให้อาหารปลาด้วยค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะพี่น้อง เฟื่องฟ้าสีชมพูสีบานเย็นค่ะผสมผสานกันค่ะพี่น้อง สวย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 อีหลีค่ะ สวยงามมากๆ สุดสายหูสายตาค่ะพี่น้องจนถึงหน้าหมู่บ้านยายวาดเลยจนถึงหน้าปากซอยหมู่บ้าน แต่นี่ก็เป็นหน้าหมู่บ้านแล้วนะคะนี่นะนี่ค่ะนี่ค่ะดูยาวไปจนถึงหน้าป้อมยายวาดอยู่ค่ะ ที่จะเลี้ยวเข้าหมู่บ้านแล้วนะคะตรงที่มีปลานะพี่น้อง ตรงที่มีปลานะคะนี่คือจังอยู่หน้าป้อมน้ำนาที่เข้าหมู่บ้านเลยค่ะป้อมใหญ่ค่ะ นี่ค่ะ สวยงามค่ะพี่น้อง เก็บภาพดอกไม้งามๆเฟื่องฟ้ากำลังออกดอกค่ะพี่น้อง เก็บภาพบรรยากาศให้ดูนะคะพี่น้องสีชมพูบานเย็นกับสีชมพูหวานๆค่ะพี่น้อง มีสองสีผสมกันนะคะอยู่นี่ สองสีผสมกันชมพูหวานแหววกับชมพูบานเย็นค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ นี่คือภาพบรรยากาศที่หน้าหมู่บ้านเลยค่ะพี่น้อง หันไปด้านนี้ก็จะเป็นหน้าหมู่บ้านออกถนนใหญ่นะคะพี่น้อง ออกไปทางนี้ก็ฝั่งทางโน้นก็จะเป็นห้างค่ะพี่น้อง ด้านนี้ก็จะเป็นห้าง ด้านนี้ก็จะเป็นห้าง นี่คือหน้าหมู่บ้านที่ยายวาดเข้ามาเนาะค่ะเนาะหลังจากไปออกกำลังกายแล้วยายวาดสิพาพี่น้องไปแวะให้อาหารปลาค่ะ ไปแวะให้อาหารปลาเลยถ่ายภาพบรรยากาศดอกไม้สวยๆเนี่ยดอกเฟื่องฟ้ากำลังออกดอกยายวาดอดเก็บภาพบรรยากาศบ่ได้ค่ะ เก็บภาพบรรยากาศดอกเฟื่องฟ้าสวยๆให้ชมค่ะพี่น้อง สวยงามอีหลีค่ะ นี่ สวยค่ะพี่น้องสวยสวย ไปพุ่นละค่ะยาวจนบูดสุดพุ่นค่ะพี่น้อง ไปยายวาด ก็สิเก็บภาพให้พี่น้องเบิ่งช่วงนี้ก่อนนะคะเนาะ เพราะว่ายายวาดสินั่งรถเข้าไปได้อค่ะมันไกลเติบอยู่ค่ะ ยายวาดจะนั่งรถเข้าไปนะคะตรงนี้ยายวาดเก็บภาพก่อน เก็บภาพช่วงนี้ให้ดูก่อนแล้วเราก็ไปต่อตรงที่ให้อาหารปลา หรือเราจะแวะดูผักแว่นที่เขาตัดแล้วว่ายอดออกหรือยัง นะคะข้างหน้าค่ะข้างหน้าจะเข้าบ้าน เขาตัดยอดผักแว่นแล้ว แล้วก็มีผักบุ้งนาผสมผสานกันอยู่ว่าเขาขึ้นหรือยัง บางทีเราอาจจะแวะดูกันค่ะพี่น้อง แต่ตอนนี้ยายวาดแวะเก็บภาพบรรยากาศดอกไม้สวยๆฝากตอนพี่น้องค่ะ ดอกเฟื่องฟ้านะคะนะอดเก็บภาพไปอันนี้ก็ชมพูชมพูหวานๆกำลังออกค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ อันนี้ก็ขึ้นข้างบนนู่นก็จะเป็นสีแดง สีแดงค่ะพี่น้อง สวยงามมากๆเลยค่ะ ดูค่ะพี่น้อง สวยจริงๆค่ะ สวยจริงๆค่ะ นี่ค่ะ ดูสิคะ สวยมากๆเลยค่ะ สวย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  มองขึ้นไปค่ะ เขาจะตกแต่งได้สวยมาก เขากำลังออกดอกค่ะพี่น้อง ออกดอกสวยๆ อดเก็บภาพบรรยากาศบ่ได้เนาะค่ะเนาะ อยู่ไสก็มีเบิดเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าเฮากะอดเก็บภาพบรรยากาศสวยๆงามๆบ่ได้เนาะค่ะเนาะ เฟื่องฟ้าสวยๆงามๆ ฝากต้อนพี่ฝากต้อนน้องเนาะค่ะเนาะ ตากแดดพร้อมเด้อพี่น้อง ตากแดดถ่ายพร้อมค่ะพี่น้องเอ้ย ถ่ายภาพบรรยากาศตากแดดนะคะ ตากแดด ตากแดดนะคะ รถก็ผ่านไปผ่านมาค่ะ เก็บภาพบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกับยายวาดค่ะพี่น้อง แถมยังมีรถผ่านไปผ่านมา ยายวาดอยากให้พี่ให้น้องเห็นนำเนาะค่ะเนาะ ดอกไม้สวยๆค่ะ ดอกไม้สวยๆยาวๆไปถึงโน่น ถึงโน่นเลยนะคะ แต่ยายวาดจะเก็บเฉพาะตรงนี้ก่อน ยายวาดจะนั่งรถไปนะคะ เราจะไปต่อกันแล้วนะคะ ไปต่อกันแล้วนะคะ ไปต่อแล้วค่ะ นู่นยาวไปสุดสายตาเลยค่ะ สวยๆสวยๆนะคะพี่น้อง ยายวาดจะพาพี่น้องแวะให้อาหารปลานำค่ะ เพราะว่ายายวาดเตรียมอาหารปลามาแล้วจะไปเลี้ยงปลาค่ะพี่น้อง เตรียมอาหารมาเลี้ยงปลาค่ะพี่น้อง ไปค่ะ ไปกันต่อนะคะ ไปค่ะพี่น้อง ยายวาดพาไป ภาพดอกไม้สวยๆค่ะพี่น้อง สวยงามมาก เก็บภาพดอกไม้สวยๆไปด้วยนะคะ เก็บภาพดอกไม้สวยๆไปด้วยค่ะ สวยงามค่ะ สวยงาม สีเหลือง สีบานเย็นค่ะพี่น้อง สวยงามค่ะ สวยงามค่ะ สวยงามมากๆ สีเหลืองก็สวยค่ะ สีชมพูก็สวย ขาวก็สวยค่ะ ขาวขาว สวยงามมากเลยค่ะ กำลังออกดอกนะคะ ยังออกไม่หมดค่ะ ยังออกไม่หมดนะคะ สีขาวก็สวยงามมากเลยค่ะ ขาวจั๊วะ มีทุกสี มีทุกสีให้เลือกดูนะคะ มาพร้อมกันเลยค่ะ สวยงาม สวยงามค่ะ สวยงาม สวยงามมากๆค่ะ สีค่ะมีทุกสีค่ะ มีทุกสีให้เลือกชมนะคะ ดูดอกไม้แล้วสบายตาสบายใจค่ะ ดอกไม้กันนะคะ ไม้สวยๆค่ะ คนละแบบค่ะคนละแบบ คนละแบบนะคะ คนละแบบกันค่ะ สวยงามมากเลยค่ะสวยงามมากเลยค่ะโอ้ยสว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 ย ดอกไม้ดอกไม้ ชมดอกไม้ก่อนเข้าไปดูปลานะคะ สวยค่ะสวย สวยงามจริงๆค่ะ สวยงามสวยงาม สวยงามเนี่ยดอกเนี่ยสวยเนี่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 ย เอ้ยลมพัดมา สวยค่ะ พูดพี่น้องมีแต่ยอดงามๆอันนี้คือผักที่กินได้นะคะพี่น้องแล้วก็อร่อยด้วยนะคะผักเนี่ยอร่อยอร่อยค่ะบ้านเราน่ะแทบจะหาไม่มีแล้วค่ะ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะยอดใหญ่ๆในน้ำนี่ค่ะพี่น้องเอ้ย นี่ค่ะพี่น้อง สวยงามเด้ อ่อนซ้อนเด้บ้าน นี่แต่ยอดใหญ่ๆค่ะพี่น้อง ยอดผักแว่นนี่ นี่ค่ะยายวาดพามาดูปลาแต่ไม่มีปลาค่ะมีแต่ผักแว่นยอดสวยๆค่ะพี่น้อง ยอดใหญ่ๆอวบๆทั้งนั้นเลยค่ะ ขาวจั๊วะขาวจั๊วะน่าเจี๊ยะน่ารับประทาน มีแต่ปลาเล็กปลาน้อยปลาหางนกยูง นี่พี่น้อง มีแต่ผักแว่นค่ะมีแต่ผักแว่นนี่ค่ะตามพื้นนี่ค่ะกำลังถอดยอดเต็มไปหมดเลยเนี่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 ย อันนี้คือผักแว่นบ้านเรานะคะผักแว่นผักแว่นพี่น้องหูจักบ่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะตรงนี้มีแต่ผักค่ะพี่น้องมีแต่ผักกำลังถอดยอดค่ะ ผักแว่นผักแว่นกับปลาเล็กปลาน้อยนี่ นะคะพี่น้องกำลังถอดยอดเต็มไปหมดเลยค่ะ ตรงนี้น้ำตื้นค่ะพี่น้องน้ำตื้นบ่มีปลาค่ะพี่น้อง ปลาไม่มีนะคะนี่ค่ะพี่น้องมีแต่ปลาตัวเล็กค่ะ เป็นน้ำธรรมชาติค่ะพี่น้อง ปลาไม่มีค่ะปลาไม่มี อันนี้คือคลองฝั่งคนละฝั่งกันค่ะ ฝั่งโน้นเยาวาดฝั่งโน้นค่ะเยาวาดจะพาไปดูปลาฝั่งโน้นค่ะที่มีดอกไม้สวยๆเนาะค่ะ ตรงที่มีปลานะคะฝั่งนี้ไม่มีปลาค่ะคลองธรรมชาติ มีแต่มีมาไม่เยอะค่ะพี่น้อง เยาวาดพามาดูผักไปเราไปดูฝั่งโน้นที่ผักสวยไหม อีกที่หนึ่งค่ะ พี่น้องนี่ก็เฟื่องฟ้า ตรงนี้ก็เฟื่องฟ้า สีเหลืองค่ะพี่น้องสวยงาม สวยงามสวยงาม อีกโซนหนึ่งนะคะ อีกโซนหนึ่ง สีเหลืองค่ะพี่น้องกำลังออกคือกันค่ะ นะนี่เฟื่องฟ้าสิออกดอกนะคะนะอันนี้ก็คือป้อมอีก เฟสหนึ่งนะคะนะ คนละเฟสนะคะเนี่ยพี่น้องกำลังออกดอกคือกันค่ะยายวาดสิพามาเบิ่งสีส้ม สีส้ม สีเหลือง พี่น้องหลากหลายสีมากมายเลยค่ะ คนละเฟสนะคะ คนละเฟสค่ะ ไปดูกันค่ะ ไปดูกันค่ะ ไปดูปลา นี่ ฝูงปลาเล็กปลาน้อยปลาใหญ่ไม่ยอมเข้ามาเลยค่ะ ตรงนี้มีปลาค่ะ เสียงเราก็เลย ได้ยินเสียงเราก็จะหลบตัวใหญ่ๆไปโน่น กลัวพูดแล้วก็จะหลบเลยค่ะ นี่ค่ะ ดูค่ะตัวเล็กตัวน้อยเยอะมาก เยอะนะคะแต่ตัวไม่ใหญ่ค่ะ ตัวใหญ่ไม่ยอมขึ้นมาค่ะดูที่เยอะมาก แต่พอได้ยินเสียงเราก็จะหลบค่ะพี่น้อง เราพูดไม่ได้เลยค่ะเขาจะหลบทันทีเลยเมื่อได้ยินเสียงเรา เยอะค่ะพี่น้องเยอะตัวน้อยๆน้อยๆนี่ได้ค่ะ เยอะมากๆเลยค่ะ เยอะค่ะเยอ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 ะ แต่เขาตัวใหญ่เขาจะไม่เข้ามาค่ะพี่น้อง ถ้าได้ยินเสียงยายว่าเขาจะหลบทันทีเลยค่ะ นี่ค่ะตามฝั่งนะคะเต็มไปหมดเลย ถ้ายินเสียงเราจะหลบทันทีค่ะ แต่ตัวเล็กมันเยอะจริงๆค่ะตัวเล็กเนี่ย ตัวใหญ่ไม่ยอมเข้ามาเลยค่ะ ตัวเล็กตัวน้อยเยอะมากค่ะ ไม่ยอมโตตัวใหญ่ไปไหนหมดไม่รู้ สังเกตดูดีๆอยู่ใต้น้ำจะเยอะมาก ดูนะคะเรามาถ่าย เห็นไหม รู้ว่าเรามาถ่ายแต่ไม่กล้าเข้ามา ไม่กล้าเข้ามา นี่ค่ะนี่ค่ะ ลอยค่ะเต็มไปหมดเลย แอบดูค่ะแอบดู ใช้เสียงไม่ได้ถ้าใช้เสียงเขาจะไม่มา แอบดูไม่มาแอบดูไม่มา แอบมาไม่ดูแอบดูไม่มา ปลาเล็กปลาน้อยระวังตัวมากเลยค่ะ เยอะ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 
เดี๋ยวนะไม่ได้พักให้ เกินนะ
แต่ตัวเล็กๆค่ะ ตัวเล็กๆตัวน้อยๆค่ะสวยงามมากทางโน้นอ่ะ
ยังไม่ได้ทำไอ้สแกนค่า GP เหรอ รีบทำหน่อยนะ
พอเราพูดจะหลบหมดเลยค่ะ ต้องเงียบอย่างเดียว กลัวกลัว กลัวมาก กลัวเราพูด กลัวได้เสียงเราพอได้ยินเสียงหลบปุ๊บไป เขามีเยอะค่ะแต่เขาไม่ขึ้นมา ถ้าได้ยินเสียงเราเขาจะหลบหมดเลย พี่น้อง ไปบาดพาพี่พาน้องมา เบิ่งปลาอีกเนาะค่ะว่า จะยังบ่สิตัวใหญ่บ่ก็คือเก่าค่ะพี่น้อง ตัวใหญ่ไม่ยอมเข้ากล้องค่ะ ตัวใหญ่ไม่มาเลยค่ะนู่นตัวใหญ่อยู่ห่างๆนู่น มาแต่ปลาตัวเล็กค่ะ เขาก็เยอะเหมือนเดิมค่ะพี่น้องตัวเล็กๆอ่ะเยอะเหมือนเดิมค่ะ แต่ตัวใหญ่ไม่เข้ากล้องเลยค่ะ ตัวใหญ่ไม่มา หายหมด กลัวค่ะกลัว ตัวเล็กๆอ่ะเยอะอยู่ค่ะ ตัวเล็กๆตัวเล็กๆเนี่ยเยอะมากค่ะพี่น้อง เยอะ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  ตัวเล็กๆยังอยู่เยอะนะคะ ขอบคุณขอบคุณทุกกำลังใจด้วยค่ะเด้อที่เข้ามารับชมค่ะพี่น้อง ไม่ว่ากับพาพี่พาน้องมาจอบมาซ่องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ว่าสิมีปลายังบ่ก็มีปลาหน่อยคือเก่านะคะเนาะตัวเล็กตัวน้อยเหมือนเดิมค่ะ ได้ยินเสียงยายบ้านเขาจะไม่เข้ากล้องค่ะพี่น้อง ได้ยินเสียงจะหลบไปหมดเลยนู่นช่อนช่อนก็มีนะคะ แต่เขาไม่ยอมเข้ามาค่ะ ตัวใหญ่ไม่ยอมเข้ากล้องค่ะ อันนี้คือคลองน้ำธรรมชาติคือคลองน้ำธรรมชาติแล้วค่ะเนาะปลามาโดยที่ว่าไม่มีใครเอามาเลี้ยงนะคะ เข้ามาเองค่ะ เข้ามาเอง ปลามาเองมาอยู่เองอาศัยเองนะคะ ตัวใหญ่ก็มีตัวเล็กก็มีแต่เขากลัวค่ะเขากลัวเขาจะไม่มาค่ะพี่น้อง ได้ยินเสียงเฮาแล้วสิบ่ยอมเข้ากล้องนะคะเนาะ เขาจะหลบไปในทันทีถ้าได้ยินเสียงคน เยอะเยอะค่ะเยอะ เยอะมากตัวเล็กตัวน้อยเยอะมาก เยอะค่ะเยอะเยอะเยอะธรรมชาติของปลานะคะเนาะอันนี้เนาะ ถ้าเป็นต่างจังหวัดหรืออะไรจะไม่มีเหลือค่ะพี่น้อง ถ้าเป็นคลองอย่างนี้นะคะ จะไม่มีเหลือค่ะ พี่น้องเบิ่ง เยอะอยู่เด้อค่ะเด้อพี่น้องเยอะอยู่ค่ะ แต่เขาเป็นปลาตัวเล็กปลาตัวใหญ่เขาไม่ยอมเข้ามาเขากลัวค่ะ นี่ค่ะเยอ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 ะ เยอะอยู่ค่ะเยอะอยู่เยอะอยู่เยอะอยู่ ยังมีเหมือนเดิมค่ะพี่น้อง คลิปนี้ยายบากับพาพี่พาน้องมาแวะเบิ่งปลาเนาะค่ะเนาะ พาพี่พาน้องมาแวะเบิ่งปลาคือเก่าค่ะพี่น้อง มาแอบดูปลาว่าเขาจะยังอยู่ไหมก็ยังอยู่เหมือนเดิม ตัวเล็กๆเข้ามา แต่ตัวใหญ่ไม่มาค่ะ ตัวใหญ่กลัวค่ะ ได้ยินเสียงก็หลบไปหมดเลยค่ะ มีอยู่ค่ะมีอยู่มีเหมือนเดิมค่ะพี่น้อง มีอยู่นะคะ ขอบคุณขอบคุณทุกกำลังแรงใจทุกไลค์ทุก love ทุกท่านทุกคนมากนะคะ ที่เข้ามารับชมค่ะ ขอกำลังแรงใจนะคะ ทุกท่านทุกคนพามาชมปลาค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด love กด subscribe กดกระดิ่งดำให้ยายวาดด้วยค่ะเด้อพี่น้อง เพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายวาดด้วยนะคะ ขอบคุณขอบคุณทุกกำลังใจค่ะพี่น้อง สวัสดีทุกท่านทุกคนทุกการรับชมนะคะ bye bye พบกันคลิปหน้าค่ะ ดูปลาช่อนตัวใหญ่ไม่ยอมเข้ามานู่น หลบหลบหลบ ขอบคุณค่ะทุกท่านทุกคน bye bye ค่ะ love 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 love